ถ้าฝึกแบบครูพักลักจำหรือฝึกแบบมวยวัดนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะฝึกท่องตามการดีดลงขึ้นไม่ได้สนใจเรื่องจังหวะดีดลง จังหวะดีดขึ้นจะอยู่ในจังหวะที่เท่าไหร่นะครับ ก็คือครูพักลักจำดูที่ผมดีดแล้วก็ท่องตามลูกศรที่ดีดก็คือ ลง ลง ขึ้น ขึ้น ลง ขึ้น ลง ขึ้น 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 ลง อันนี้เป็นวิธีการฝึกแบบครูพักลักจำหรือฝึกแบบมวยวัด สังเกตวิธีการดีดแล้วก็ท่องตามการดีดลงขึ้นแบบนี้ แต่ว่าตรงนี้มันจะไม่ได้เรียกว่าเป็นพื้นฐานที่ถูกต้อง ไม่ใช่พื้นฐานที่ดีที่เราจะสามารถนำเอาไปต่อยอดได้ด้วยความเข้าใจ เพราะฉะนั้นเนี่ยให้เลิกฝึกแบบครูพักลักจำหรือว่าเลิกฝึกแบบมวยวัด แล้วก็มาฝึกอย่างมีหลักการ แล้วก็ถูกหลักถูกวิธีเพื่อให้เราได้เอาพื้นฐานตรงนี้ไปต่อยอดได้ด้วยตัวเองต่อไปได้ในอนาคตนะครับ สวัสดีครับผมมาฝึกตีจังหวะคอร์ดเพลงณหน้าทองกันครับสำหรับคลิปนี้ผมก็จะมาแนะนำวิธีการฝึกตีจังหวะคอร์ดสำหรับ pattern ที่ใช้เล่นกับเพลงณหน้าทองนะครับเอาละครับถ้าใครสนใจต้องการฝึกนะครับตั้งสายให้ตรงกับแอป Tuner ตามมาตรฐานแล้วก็มาฝึกไปพร้อมๆกันได้เลยครับ เอาละครับผมก่อนอื่นเลยนะครับเราก็ต้องมาฝึกจับคอร์ดที่ใช้ฝึกกันก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นตารางคอร์ดไว้ด้านบนฝั่งนี้นะครับสายที่ 6 จะอยู่ฝั่งนี้นะครับสายที่ 5 สายที่ 4 สายที่ 3 สายที่ 2 แล้วก็สายที่ 1ตามไฟกระพริบนะครับจุดสีประจำตำแหน่งนิ้วนะครับผมจะใส่จุดสีเขียวแทนนิ้วชี้สีเหลืองแทนนิ้วกลางสีแดงแทนนิ้วนางแล้วก็สีน้ำเงินแทนนิ้วก้อยนะครับคอร์ดที่ใช้ก็จะเป็นคอร์ด A เปิดเป็นสายเปล่านะครับโดยใช้นิ้วโป้งอุดไว้สายที่ 6 แบบนี้นะครับเวลาที่เราดีดมันก็จะไม่เกิดเสียงที่มันดังกังวานมันก็จะดังแบบนี้แล้วมันก็จะดังตั้งแต่สายที่ 5 สายที่ 4 กดด้วยนิ้วชี้เฟสที่2นะครับสายที่ 3 กดด้วยนิ้วกลางเฟสที่ 2 แล้วก็สายที่ 2 กดด้วยนิ้วนางเฟสที่ 2 ทั้งหมดก็จะเป็นเฟสที่ 2 นะครับวางนิ้วลงไปแบบนี้นะครับในตารางคอร์ดจุดมันจะเรียงกันเป็นแนวตรงแต่ว่าเวลาที่เรากดจริงๆแล้วนะครับสำหรับมือใหม่ให้สังเกตตรงนี้ด้วยว่านิ้วที่มันอยู่ชิดเฟรตที่สุดก็คือนิ้วนางแล้วก็ตั้งนิ้วไว้เปิดสาย1ไว้ด้วยนะเช็คดูนะครับว่าสาย1เนี่ยมันโดนอุดอยู่หรือเปล่าก็กดนิ้วกลางเรียงลำดับต่อจากนิ้วนางเห็นไหมครับว่านิ้วกลางมันก็จะห่างจากเฟรตออกมาประมาณครึ่งหนึ่งของช่องระหว่างเฟสที่1กับเฟสที่2นะครับแล้วก็นิ้วชี้กดสายที่4เฟสที่2มันก็จะอยู่บนสุดเลยซึ่งถ้าเป็นมือใหม่เนี่ยแน่นอนครับว่านิ้วนางเนี่ยมันจะมีเสียงดังกังวานแต่พอมาสายที่ 3 ก็จะเริ่มมีปัญหากันแล้วเพราะว่าบางคนก็อาจจะเกิดเสียงบอดตรงนี้ให้เราฝึกด้วยวิธีการเช็คแบบนี้นะครับยกขึ้นแล้วก็กดลงไปใหม่แล้วก็ดีดนะครับแบบนี้ยกขึ้นกดลงไปใหม่แล้วก็ดีด นิ้วชี้ก็ใช้วิธีการเหมือนกันก็คือยกขึ้นกดลงไปใหม่แล้วก็ดีด นะครับถ้าใครที่ยังเกิดเสียงบอดอยู่นะครับก็ยังไม่ต้องตกใจนะครับฝึกไปเรื่อยๆจนกว่ากำลังนิ้วมันจะพอดีนะครับแต่มันก็จะมีโอกาสเป็นไปได้ที่สายกีตาร์เนี่ยตำแหน่งสูงเกินไปจนทำให้เราเนี่ยต้องใช้กำลังเยอะมากขึ้นกว่าปกตินะครับถ้ากีตาร์มันมี action ที่มันไม่มาตรฐานนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยปัจจัยหลักๆเลยก็คือการฝึกซ้อมการฝึกฝนเพื่อเพิ่มกำลังนิ้วนั่นเองปัจจัยที่ 2 ก็คือกีตาร์ที่ไม่ได้ตั้ง action มาให้สายมันมีระดับที่เป็นมาตรฐานนะครับแต่ช่วงแรกๆก็ไม่ต้องกังวลนะครับฝึกไปก่อนแล้วก็มันก็จะมีวิธีเช็คตามที่ผมแนะนำไปก็คือดีดสายที่ 6 บอร์ดสายที่ 5 ดัง สายที่ 4 ดังกังวานแบบนี้ 3 2 แล้วก็ 1 นะครับ อันนี้ก็คือคอร์ด A ต่อไปเรามาปรับเป็น A major 7 A major 7 เราก็เปลี่ยนจากนิ้วกลางมาไว้สายที่ 4 แล้วก็กดให้ชิดเฟสด้วยนะครับในเฟสที่ 2 แล้วก็เปลี่ยนตำแหน่งเฟสของสายที่ 3 เป็นเฟสที่ 1 อันนี้ก็จะได้เป็น A major 7 นะครับ ก็ลองเช็คเสียงเหมือนเดิมนะครับ บอร์ดนะครับสายที่ 6 แล้วก็สายที่ 5 ดัง ถ้าสายที่ 5 ใครดีดแล้วมันเป็นแบบนี้ ก็ให้ดูที่นิ้วมือซ้ายนะครับว่านิ้วกลางเนี่ยเราไปโดนสายที่ 5 หรือเปล่า มันก็ทำให้บอดนะครับ หรือว่าทำให้เสียงออกมาไม่เต็ม อันนี้ก็ขยับกลับมานะครับ แล้วก็เช็ค ไปแบบนี้ทุกเส้นเหมือนกัน เสียง A major 7 ก็จะออกมาเป็นแบบนี้ สำหรับคอร์ด D major 7 นะครับ ตามที่ผมแนะนำก็คือให้ใช้นิ้วชี้เนี่ยวางพาดไปในสายทั้ง 3 เส้นก็คือสายที่ 3 2 1 แบบนี้นะครับ แล้วก็นิ้วโป้งมาอุดไว้สายที่ 6 กับ 5 แบบนี้สายที่ 4 จะดังนะครับ ดังกังวาน แล้วก็สายที่ 3 2 1 นะครับ เทคนิควิธีก็คือเราก็จะใช้ อุ้มมือตรงนี้นะครับ สันมือตรงนี้ช่วยประคองตรงหลังคอนะครับ เพื่อช่วยแรงบีบของนิ้วชี้นะครับ แบบนี้ เสียงก็จะดังออกมาประมาณนี้นะครับสำหรับ D major 7 หรือใช้วิธีการจับแบบเดียวกันกับคอร์ด A ก็ได้นะครับ เอาละครับ มันก็จะมีอยู่ 2 วิธีนะครับ แล้วแต่ผู้ฝึกนะครับว่าจะเลือกฝึกสร้างความถนัดการจับคอร์ด D major 7 แบบไหน แบบทาบ หรือว่าแบบเรียงกัน 3 นิ้วก็ได้ หรือว่าจะฝึกทั้ง 2 แบบให้ถนัดไปในทั้ง 2 แบบเลยก็ได้ เพื่อ อนาคตเราก็จะได้มีตัวเลือกที่เยอะขึ้นนะครับในการจับคอร์ดแต่ละคอร์ด เอาละครับพอเราจับคอร์ดกันไปแล้วนะครับ มาดู pattern จังหวะของการ strumming นะครับ ก็คือผมจะใส่สัดส่วนของตัวโน้ตไว้เป็นพื้นฐานให้สังเกตนะครับ ว่าแต่ละจังหวะเนี่ยมันจะมีสัดส่วนการนับแบบละเอียดก็คือ one e แล้วก็จังหวะยกก็คือ and กับ a นะครับ จังหวะที่ 2 ก็นับเป็น two e อันนี้ก็คือจังหวะตบนะครับ จังหวะยกก็ and a จังหวะที่ 3 ก็เหมือนกัน three e and a four e and a หลักการพื้นฐานนี้นะครับ มันก็จะนำเอาไปช่วยพัฒนาความเข้าใจ แล้วก็ช่วยพัฒนาทักษะให้เราเนี่ยสามารถนำเอาพื้นฐานตรงนี้ไปต่อยอดการตีจังหวะคอร์ดที่หลากหลายมากยิ่งขึ้นนะครับ ถ้าใครดูคลิปนี้จนเข้าใจแล้วเนี่ยก็สามารถเอาไปปรับใช้ได้อีกเยอะแยะมากมายเลยนะครับ เพราะฉะนั้นผมจะอธิบายแบบละเอียดตามหลักการขั้นตอนของวิธีการฝึกแบบมาตรฐานสากลเลยนะครับ ในจังหวะที่1เนี่ยจังหวะตบมันก็จะมี 2 สัดส่วนที่เป็นคาเบ็ด2ชั้นใช่ไหมครับ อันนี้มันก็คือวิธีการนับแล้วก็การตบจับจังหวะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าฝึกจนเข้าใจตรงนี้แล้วก็คือ one e and a two e and a เห็นไหมครับว่าตบ one e ค้างมือไว้พอนับ and ยกมือขึ้นมาอ่ะก็ลอยขึ้นเหนือจาก and ไปนิดหนึ่งนะครับ แล้วก็ตบลงไปในจังหวะที่ 2 ก็เริ่มนับใหม่ ฝึกแบบนี้จนถนัดชินแล้วนะครับ เราก็มาวางจังหวะคอร์ดที่เราจะตีคอร์ดลงไปสำหรับมือขวานะครับ ก็คือผมใส่ pattern ตามนี้นะครับ ก็คือจังหวะที่1เนี่ยเราจะดีดลงในจังหวะที่ 1 ก็คือจังหวะที่นับ one เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเรานับแบบนี้ one e and a เห็นไหมครับว่าเราจะดีดให้โดนสายในจังหวะที่ 1 one จังหวะที่นับ e and a แล้วก็สะบัดมือ ลอยๆไว้นะครับ แต่ไม่ต้องโดนสายนะครับ เพื่อให้จังหวะที่2เนี่ย มันลงไปได้อย่างสมบูรณ์แบบ ก็คือลงไปในสัดส่วนที่มันมีความสม่ำเสมอ หรือว่าลงไปในจังหวะที่มันตรงกับ metronome นั่นเองนะครับ ถ้าเราเปิดตั้ง metronome ในความเร็ว 65 BPM มันก็จะได้เป็นแบบนี้นะครับ อันนี้เดี๋ยวผมจะเปิด metronome ในความเร็ว 65 BPM แล้วก็จะเล่นเป็นตัวอย่างให้ดูก่อนนะครับ 1 e and 2 e and 3 e and 4 e and 1 e and 2 e and 3 e and 4 e and ในความเร็ว metronome 65 BPM เนี่ยที่เปิดตามไกด์คาเบต2ชั้นเนี่ยมันค่อนข้างที่จะเร็วนะครับ ลองฟังดูนะครับ 1 e and 2 e and 3 e and 4 e and 1 e and 2 e and 3 e and 4 e and 1 e and 2 e and e and 4 e and 1 e and 2 e and 3 e and 4 e and 1 คราวนี้นะครับแน่นอนว่ามือใหม่จะฟังไม่ทัน แล้วก็จับสังเกตยากนะครับ ให้ลดความเร็วลงมาเป็น 45 BPM อันนี้ก็คือความเร็วที่ค่อนข้างที่จะช้ากว่า แต่ก็ไม่ได้ช้ามากลองฟังดูนะครับ 1 e and a 2 e and a 3 e and a 4 e and 1 e and a 2 e and a 3 e and a 4 e and a 1 เห็นไหมครับว่าเราจะสามารถเข้าใจได้ง่ายมากยิ่งขึ้น เพราะว่าความเร็วมันลดลงนะครับ จากที่ผมเล่นให้ดูก็คือในจังหวะที่นับ one e and a จังหวะที่ 1 ผมได้บอกไปแล้วว่ามันจะดีดลงนะครับ พอ metronome มาในจังหวะที่ 2 ก็คือ two ก็ดีดให้โดนสายลงไป two e and แล้วก็จังหวะที่นับ a ดีดขึ้นให้โดนสายแค่นั้นเอง ลองฝึก 2 จังหวะนี้เป็นลูปวนไปเรื่อยๆ โดยใช้ความเร็วที่เรากำหนดก่อนนะครับ ก็คือช้าๆ ท่องเองโดยไม่ต้องใช้ metronome ก็คือสร้างความเข้าใจการควบคุมเล่นให้ตรงกับการนับก่อนก็คือ one e and a two e and a เห็นไหมครับ มือซ้ายเนี่ยอุดให้บอดไปเลยนะครับ เราก็มาเน้นฝึกที่มือขวาเพื่อให้มีสมาธิในการควบคุมมือขวานั่นเอง พอทำได้อย่างนี้แล้วเล่นวนลูปไปเรื่อยๆ one e and a two e and a one e and a two e and a one e and a two e and one e and a two e and one two e and one e and a two e and one พอได้อย่างนี้แล้วก็คือเราเริ่มคล่องแล้ว เพราะว่าเราจะสามารถดีดได้เร็วขึ้น แล้วก็ต่อเนื่องมากยิ่งขึ้นกว่าเดิม เห็นไหมครับ วิธีการฝึกก็คือนำเอาความเข้าใจตรงนี้มาฝึกวนซ้ำๆไปเรื่อยๆให้เป็นลูป พอเราเริ่มเข้าใจจังหวะที่ 1 จังหวะที่ 2 แล้ว เราก็เพิ่มจังหวะที่ 3 จังหวะที่ 3 เล่นยังไง ก็ให้สังเกตที่ลูกศรที่เป็นขึ้นก็คือดีดขึ้น ลูกศรลงก็คือดีดลงในสัดส่วน e กับ a นะครับ เราก็ลอง test ดูก่อน ลองนับเป็น three พอเรานับเราก็ทำมือลงไปแบบนี้ด้วย three e and a แบบนี้นะครับ three e and a three e and a มันค่อนข้างที่จะซับซ้อนนิดนึงนะครับ แต่เมื่อใดที่เราฝึกจนเรามีความเข้าใจแล้วว่าหลักการมันเป็นอย่างนี้ แล้วนำเอาไปฝึกซ้อม สร้างความถนัดตรงนี้แหละครับ มันก็คือการต่อยอดความเข้าใจแล้วก็ทักษะของเรานั่นเอง พอเราได้อย่างนี้แล้วเราก็เอาจังหวะที่ 1 2 3 มาเล่นรวมกันเป็น one e and a two e and a three e and a four e and a จังหวะที่ 4 ก็ลอยๆไว้ก่อนนะครับ แล้วก็มา one e and a two e and a three e and a four e and a one e and a two e and a three e and a four e and a one พอได้อย่างนี้แล้วเราก็เพิ่มจังหวะที่ 4 ด้วยวิธีการแบบเดียวกันก็คือสร้างความเข้าใจกันว่าจังหวะที่ 4 นับ four e and a แล้วก็มาจังหวะที่ 1 ก็คือ one แบบต่อเนื่องไปเลยนะครับ แล้วก็ฝึกจนคุ้นชินถนัดชินกับ pattern การดีดแบบนี้แล้ว เราก็เอามาเล่นรวมกันเป็น loop เลย one e and a two e and a three e and a four e and a one e and a two e and a e and a four e and a one วิธีการนับนะครับ เราต้องกำหนดลมหายใจด้วยว่าตรงไหนที่หมดลมแล้ว เราก็ไม่ต้องนับตรงนั้นก็ได้นะครับ แล้วก็ เปลี่ยนเป็นการหายใจเข้าแทนในสัดส่วนนั้น เช่นพอเรานับไปในจังหวะที่ 4 one e and a two e and a three e and a four e and one เห็นไหมครับว่าจังหวะที่นับอ่ะผมจะหายใจเข้าแบบนี้ แล้วก็ one ผมก็จะไม่นับอ่ะนะครับ แต่ผมหายใจเข้าเป็น แล้วก็ one แบบนี้นะครับ อันนี้ก็คือวิธีแก้ปัญหาสำหรับคนที่บอกว่าหายใจไม่ทันนะครับ ทั้งหมดทั้งมวลนี้มันคือขั้นตอนแล้วก็วิธีการฝึกสร้างทักษะ แล้วก็สร้างความเข้าใจที่เป็นมาตรฐานเพื่อให้เราเนี่ยสามารถพัฒนาทักษะได้อย่างยั่งยืนนั่นเองก็คือการสร้างความเข้าใจ การนับจังหวะ การตบจับจังหวะให้ถูกต้องของสัดส่วน แล้วก็การดีดลงขึ้น รวมทั้งการกำหนดลมหายใจด้วย ตรงนี้มันจะเป็นผลต่อพัฒนาการที่เราฝึกฝนนะครับ ถ้าเราฝึกแล้วเราไม่นับจังหวะ ในส่วนที่เราไม่นับจังหวะเนี่ย มันก็คือทักษะอย่างหนึ่งที่เราตัดมันออกไป พอเราจะไปพัฒนาต่อยอด โดยที่เราไม่มีทักษะในเรื่องของการนับจังหวะ มันก็จะต่อยอดยากนะครับ จากที่ผมแนะนำก็คือสู้ให้เราเนี่ยฝึกสร้างความเข้าใจตรงนี้ แล้วก็นำเอาวิธีฝึกปฏิบัติทุกๆ อย่างที่ผมได้แนะนำเนี่ย ฝึกตั้งแต่ปรับพื้นฐานกันไปเลยนะครับ เพราะว่าการปรับพื้นฐานเนี่ยมันยังง่ายอยู่ พอเรามีความเข้าใจตรงนี้แล้ว เรานับจังหวะได้คล่องแล้ว พอเราไปเจอสัดส่วนที่ซับซ้อนแล้วก็ยากกว่าเดิม มันก็จะสามารถนำเอาพื้นฐานตรงนี้ไปใช้ต่อยอดได้นั่นเองนะครับ ตรงนี้ก็คือส่วนที่สำคัญที่สุดที่ผมแนะนำให้กับนักเรียนหลาย ๆ คนเลยว่าทำไมเราต้องมีวิธีการฝึกหลายขั้นตอนนะครับ พอเราได้อย่างนี้แล้วเราก็ลองฝึกจับคอร์ด เราก็เริ่มจากคอร์ด A เลย แล้วก็ลองเล่นด้วยความสม่ำเสมอที่เราสามารถควบคุมได้ในความเร็วที่เรากำหนดก็คือ one e and a two e and a three e and a four e and one e and a two e and a three e and a four e and a one and a two E and a three E and a four E and a one พอเราควบคุมมือขวาได้แล้วนะครับ สิ่งที่เราจะต้องพัฒนาต่อก็คือการเปลี่ยนคอร์ดของมือซ้ายนั่นเอง แล้วเราก็ลองจับคอร์ดของ A major 7 แล้วก็ลองเล่น loop ไปเรื่อยๆ วนไปเรื่อยๆ แล้วก็จับคอร์ด D major 7 ที่เราฝึกไว้นะครับ แล้วก็เล่น loop วนไปเรื่อยๆ ก่อน เอาทีละคอร์ด เสร็จแล้วเอาคอร์ดมารวมกันก็คือเล่นคอร์ด A แล้วก็ A major 7 แล้วก็คอร์ด D major 7 คอร์ด D major 7 ในเพลงนี้ก็จะเล่นไปใน 2 ห้องนะครับ ก็คือเล่นคอร์ด D major 7 ใน 2 pattern นั่นเอง pattern ชุดแรกก็ใช้คอร์ด A 1 2 3 E and 4 E and 1 แล้วก็เปลี่ยนเป็น A major 7 แล้วก็ 2 3 E and 4 E and 1 แล้วก็เปลี่ยนเป็น D major 7 2 3 E and 4 E and 1 2 3 E and 4 E and 1 แล้วก็วนกลับมาคอร์ด A ใหม่นั่นเอง มองภาพออกแล้วใช่ไหมครับ คราวนี้เราก็เอาตรงนี้มาฝึกวนไปเรื่อยๆ เล่นวนไปเพลินๆนะครับสำหรับชุดคอร์ดนี้มันก็จะใช้ได้ตั้งแต่ท่อน intro ไปจนถึงท่อน verse ที่ 1 นะครับ ในท่อน pre chorus ที่ส่งเข้าท่อน hook ก็จะใช้คอร์ดเป็นพวกคอร์ด B minor 7 อะไรพวกนี้นะครับที่อยู่ในชุดคอร์ดของเพลงนี้ อันนี้เดี๋ยวผมก็จะมาแยกสอนไปอีกเป็น part หนึ่งนะครับสำหรับ part นี้เราปรับพื้นฐานการตีจังหวะคอร์ดกันไปก่อนนะครับพอเราตีจังหวะคอร์ดจาก part นี้ได้แล้วเนี่ยเราก็ไปฝึกต่อกับ part ถัดไปที่สอนวิธีการเล่นทั้งเพลงได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะเล่นเป็นตัวอย่างปิดท้ายนะครับในความเร็วที่เป็น 65 BPM นะฮะแล้วก็ผมก็จะตั้งค่าของ metronome set เป็นค่ามาตรฐานนะครับ มันจะได้ยินเสียงแบบนี้ จังหวะที่ 1 ก็เป็นติ๊ก จังหวะที่ 2 เป็นตอก 3 เป็นตอก 4 เป็นตอก เริ่ม 1 ใหม่ติ๊ก ตอก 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 แล้วก็นับ one two three four one two three e and four e and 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 one เอาละครับผม ถ้าฝึกแบบครูพักลักจำหรือฝึกแบบมวยวัดนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะฝึกท่องตามการดีดลงขึ้นไม่ได้สนใจเรื่องจังหวะดีดลง จังหวะดีดขึ้นจะอยู่ในจังหวะที่เท่าไหร่นะครับ ก็คือครูพักลักจำดูที่ผมดีดแล้วก็ท่องตามลูกศรที่ดีดก็คือ ลง ลง ขึ้น ขึ้น ลง ขึ้น ลง ขึ้น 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 ลง อันนี้เป็นวิธีการฝึกแบบครูพักลักจำหรือฝึกแบบมวยวัดสังเกตวิธีการดีดแล้วก็ท่องตามการดีดลงขึ้นแบบนี้แต่ว่าตรงนี้มันจะไม่ได้เรียกว่าเป็นพื้นฐานที่ถูกต้องไม่ใช่พื้นฐานที่ดีที่เราจะสามารถนำเอาไปต่อยอดได้ด้วยความเข้าใจเพราะฉะนั้นเนี่ยให้เลิกฝึกแบบครูพักลักจำหรือว่าเลิกฝึกแบบมวยวัดแล้วก็มาฝึกอย่างมีหลักการแล้วก็ถูกหลักถูกวิธีเพื่อให้เราได้เอาพื้นฐานตรงนี้ไปต่อยอดได้ด้วยตัวเองต่อไปได้ในอนาคตนะครับสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เพียงแต่เท่านี้นะครับยังไงก็ขอให้ประสบความสำเร็จกับการฝึกกันทุกๆคนนะครับสวัสดีครับ